ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนลนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการรับโค้ดอั่งเปา Truemoney Wallet แล้วก็แจกโค้ดนั่นเองครับใครที่สนใจในการรับโค้ดอั่งเปา Truemoney Wallet นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะถ้าอยากให้ผมมีโค้ดมาแจกให้เรื่อยๆนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการรับโค้ดอั่งเปา Truemoney Wallet กันเลยนะว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรถึงจะได้รับโค้ดอั่งเปาของ Truemoney Wallet นะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมเราต้องดาวน์โหลดแอปที่ใช้ในการรับโค้ดอั่งเปา Truemoney Wallet กันก่อนนะครับผมใครที่ยังไม่เคยดาวน์โหลดแอปนี้สามารถกดดาวน์โหลดกันได้เลยนะครับตามชื่อในคลิปนะครับผมดาวน์โหลดได้ฟรีสมัครได้ฟรีดาวน์โหลดได้บนมือถือ Android เท่านั้นนะครับใครที่เคยดาวน์โหลดไปแล้วเนี่ยก็รอรับโค้ดอั่งเปา Truemoney Wallet ในคลิปได้เลยเดี๋ยวผมจะแจกให้ในคลิปนะครับก่อนอื่นนะครับสมัครให้เรียบร้อยก่อนนะใครที่ยังไม่ได้สมัครนะครับขั้นตอนวิธีการสมัครด้านล่างคลิปตรงคอมเมนต์ปักหมุดก็มีด้านล่างคลิปก็มีนะครับสามารถกดเข้าไปดูวิธีการสมัครได้เลยนะครับว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรทำเงินอย่างไรได้ตั้งแต่คลิปแรกเลยนะครับสามารถกดเข้าไปดูได้เลยนะพอเราทำการสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการใช้งานเบื้องต้นกันก่อนแต่ละเมนูเนี่ยว่ามันต้องเล่นอย่างไรทำเงินอย่างไรถึงจะมีรายได้เพิ่มจากการกรอกโค้ดอั่งเปา Truemoney Wallet นะครับแอปนี้เนี่ยเราสามารถเล่นฟรีได้โดยที่เราไม่ต้องเสียเงินในการเล่นในการทำรายได้นะครับเราจะเชิญเพื่อนหรือว่าไม่เชิญเพื่อนเนี่ยก็สามารถแลกเงินรางวัลได้นะครับในส่วนของ Truemoney Wallet ของธนาคารนะครับก็สามารถเลือกได้เลยเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักในส่วนของเมนูด้านล่างก่อนนะครับมีทั้งหมด 5 เมนู ซึ่งเป็นเมนูภาษาไทยทั้งหมดเลยเดี๋ยวผมจะอธิบายให้เข้าใจได้ง่ายที่สุดแล้วกันนะว่าแต่ละเมนูเนี่ยมันใช้งานอย่างไรในการเล่นนะครับเดี๋ยวเรามาดูที่เมนูหน้าแรกนะครับเมนูหน้าแรกนะครับผมก็จะมีในส่วนของด้านบนตรงนี้นะครับเป็นในส่วนของรายได้ของเราเป็นเหรียญดอลลาร์เหรียญ X เหรียญสีฟ้านะครับแล้วก็มีรูปบวกมีรูปกระดิ่งด้านบนตรงนี้นะครับต่อมานะครับผมให้เรามาดูตรงนี้นะครับ3เมนูนะครับในกรอบสีแดงตรงนี้นะครับก็จะมี 100% ตัว 100% ตรงนี้เนี่ยจะเป็นการทำภารกิจในแต่ละวันเราสามารถเข้ามาโอเคนะครับก็ในส่วนของภารกิจเนี่ยเราก็สามารถทำได้เลยเนาะในแต่ละวันนะครับว่าภารกิจเนี่ยมันมีให้เราทำอะไรแล้วก็ทำในการเก็บและคะแนนตรงนี้ได้เมื่อเราทำภารกิจครบแล้วเนี่ยมันจะมีการหมุนวงล้อโชคดีด้วยด้านล่างนะครับก็จะลุ้นรับในส่วนของเหรียญคะแนนนะครับหรือว่าเงินดอลลาร์เนาะก็สามารถเข้ามาทำภารกิจตรงนี้เพิ่มได้นะครับต่อมานะครับผมก็จะเป็นในส่วนของการเข้าร่วมนะครับในส่วนของเงินปันผลจากการโฆษณาเงินปันผลจากการโฆษณาตรงนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของภารกิจให้เราทำเพิ่มโดยการใช้ในส่วนของเหรียญสีฟ้าของเราในการเข้าร่วมปันผลนะครับการเข้าร่วมปันผลตรงนี้เนี่ยในส่วนของยอดเนี่ยเราก็ระบุได้เลยว่าเราจะใส่ประมาณเท่าไหร่100 200 ก็แล้วแต่เรานะครับพยายามทำความเข้าใจกับการรับเงินปันผลจากโฆษณาตรงนี้ก่อนนะบางคนเนี่ยอาจจะใส่ยอดไปทั้งหมดเลยนะครับพอมันปันผลออกมาแล้วเนี่ยมันอาจจะไม่คุ้มกับยอดที่เราได้รับนะครับก็กดค้นหาด้านล่างตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีอธิบายบอกว่าให้ทำอะไรบ้างนะครับในส่วนของการรับเงินปันผลที่มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับเวลาเราได้รับการปันผลแล้วเนี่ยมันจะอยู่ด้านล่างซ้ายมือตรงนี้นะครับผมให้เรากดไปที่ ช่องสี่เหลี่ยมนะครับเป็นขีดเนาะตรงนี้มันจะมีเงินปันผลของเรานะครับขึ้นมาเนาะอันนี้ก็กำลังดำเนินการนะครับนี่ครับผมลงไป700นะนี่ครับผมแล้วก็จบแล้วมันก็จะขึ้นประมาณนี้นะครับรอกดรับได้เลยครับต่อมานะครับผมในส่วนของตัวสัตว์เลี้ยงเนี่ยมันจะอยู่ที่เมนูที่3นะครับเดี๋ยวอธิบายทีเดียวเนาะเรามาดูที่เมนูที่2นะครับในส่วนของร้านแอปร้านแอปเนี่ยก็จะเป็นแอปเกมต่างๆที่เราสามารถเลือกดาวน์โหลดในการทำภารกิจในการรับคะแนนสีฟ้าได้เราสามารถเลือกติดตั้งได้เลยนะครับเราจะดาวน์โหลดเกมไหนแล้วก็กดเข้าไปนะครับแล้วก็กดดาวน์โหลดด้านล่างได้นะครับเราสามารถกดเช็คดูตรงนี้ได้นะว่าภารกิจของแอปเกมนี้เนี่ยเมื่อเราติดตั้งแล้วเนี่ยเราต้องเล่นอย่างไรบ้างนะครับก็มีการเข้าร่วมนะครับการไปถึงระดับ 51 71 91 101 นะครับถ้าเราทำจบเนี่ยเราก็จะได้รับเงินรวมทั้งหมดเนี่ย 1.27 ดอลลาร์นั่นเองนะครับอันนี้เราสามารถทำเพิ่มได้ในการเล่นตรงนี้เนี่ยมันจะมีเกมที่เป็นการเดิมพันโดยการใช้คะแนนของเราอันนี้ก็ควรระวังแล้วก็ควรที่จะหาข้อมูลในการเล่นทำความรู้จักทำความเข้าใจก่อนการเล่นด้วยนะครับถ้าหากว่าเราเข้าไปเล่นแล้วเนี่ยเผลอตัวในการเข้าไปเล่นโดยการใช้เงินดอลลาร์ที่เรามีอยู่ในการเล่นถ้าคุณเล่นได้มันก็ได้ถ้าคุณเล่นหมดมันก็หมดเลยนะครับก็ควรที่จะยอมรับความเสี่ยงตรงนี้ด้วยนะสำหรับเกมพวกนี้นะครับส่วนเกมอื่นๆที่มันไม่ต้องเสียเงินในการเล่นเนี่ยเราก็ติดตั้งในการทำภารกิจได้เลยนะครับต่อมาเมนูที่3นะครับในส่วนของตัวสัตว์เลี้ยงนะครับตรงนี้ต้องขออธิบายด้วยนะเพราะว่าตัวสัตว์เลี้ยงตรงนี้เนี่ยมันสามารถทำเงินให้เราได้นะครับตัวที่1นะครับอันนี้เนี่ยเราได้รับมาฟรีอยู่แล้วนะครับทุกคนได้รับนะผมสมัครครั้งแรกผมก็ได้รับมาอัปเกรดระดับจนถึงเลเวล21นะครับเลเวล21เนี่ยก็สามารถรับเงินปันผลได้จากเหรียญคะแนนตรงนี้นะครับมันจะให้เราอยู่ที่ 49% ตามระดับเลเวลที่เราอัปเกรดขึ้นไปนะยิ่งถ้าเราอัปเกรดสูงนะครับมันก็ยิ่งได้รับเปอร์เซ็นต์เยอะนะครับผมแล้ววิธีการใช้นะครับก็ให้เรากดใช้ตรงนี้มันจะอยู่ที่หน้าหลักเลยนะครับมันจะไม่ได้อยู่ตรงหน้าแรกตรงนี้เลยนะครับประมาณนี้การอัปเกรดนะครับอัปเกรดตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ใช้ตัวเพชรสีม่วงของเราเนี่ยในการอัปเกรดโดยการซื้อตัวฮีโร่นะครับตัวสัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยมาที่ระดับเลเวลเหมือนกันเนาะผมยังซื้อไม่ได้นะเพราะว่าเพชรคริสตัลเนี่ยยังไม่เพียงพอในการซื้อนะครับต่อมาตัวสัตว์เลี้ยงตัวที่2ตรงนี้นะครับจะเป็นการซื้อโดยการใช้เงินดอลลาร์ในการซื้อนะครับตรงนี้ถ้าคุณจะเติมซื้อนะครับในส่วนของตัวสัตว์เลี้ยงเนี่ยผมไม่แนะนำนะแนะนำให้เราเล่นฟรีก่อนนะครับเก็บเงินสะสมไปเรื่อยๆแล้วเราก็เอามาซื้อได้หรือว่าเราจะเก็บแล้วก็เอาไปถอนเงินก็ได้นะครับอันนี้ผมใช้เงินในเกมเนาะในการซื้อเล่นสะสมไปเรื่อยๆแล้วก็นำมาซื้อนะครับไม่ได้ใช้เงินที่มีอยู่นะครับเติมเข้าไปซื้อนะต่อมานะครับการเชิญเพื่อนนะครับผมในส่วนของเมนูที่4การเชิญเพื่อนเนี่ยเราสามารถทำได้ทุกคนเลยนะครับมีสิทธิ์เหมือนกันในการทำรายได้นะครับข้อแรกนะครับผมตรงนี้เลยนะครับมีคำว่าเชิญชวนตอนนี้เราก็กดแล้วเราก็แชร์ไปยังช่องทางออนไลน์ต่างๆของเราได้เลยตามความสามารถของเราข้อที่1นะครับรับรางวัลการเชิญเพื่อนของเรานะครับตรงนี้ดูรายละเอียดเพิ่มได้ข้อที่2รับรางวัลคำเชิญหลายระดับเนาะก็คือการแนะนำเพื่อนไป หลายๆคนแล้วก็จะเป็นระดับเลเวลให้ 1 2 3 นะครับ และก็ข้อที่ 3 รับรางวัลประจำสัปดาห์ เราสามารถทำตรงนี้เพิ่มได้ในการรับเงินรางวัลนะครับ ต่อไปก็เป็นในส่วนของกระเป๋าตังค์นะครับสำหรับกระเป๋าตังค์เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการแลกเปลี่ยนนะครับโดยการถอนเงินเข้า Truemoney Wallet หรือว่าถอนไปที่บัญชีธนาคารนะครับตัวนี้จะมีการขายก่อนนะครับ เราต้องขายคะแนนของเราก่อนเนาะ กดไปที่การค้าขายนะครับ พอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ย เราก็กดไปที่ด้านขายมือนะครับ ตรงนี้ด้านขายอยู่ขวามือเนาะ แล้วเราก็กด max ทั้งหมดเลยในการขายนะครับ แล้วก็กดขายออกไปนะครับ พอเราขายเสร็จปุ๊บเนี่ย มันจะเป็นค่าเงินของดอลลาร์หรือว่า USDT นะครับ มันก็จะขึ้นยอดตรงนี้นะครับพอเราขายเสร็จปุ๊บเราก็ทำการกดถอนเงินตรงนี้นะครับผมกดถอนเงิน การถอนเงินนะครับก็จะมีให้เราเลือกด้านบนตรงนี้นะครับเป็นธุรกรรมที่รวดเร็วแล้วก็เป็น C2C นะครับเราสามารถเลือกได้ส่วนตัวเนี่ยผมจะเลือกเป็นธุรกรรมที่รวดเร็วตลอดนะครับการถอนเงินขั้นต่ำจะเริ่มต้นนะครับอยู่ที่ 0.1 ดอลลาร์เนาะหรือประมาณ 3 บาทนะครับเท่านั้นในการถอนขั้นต่ำสมมุติว่าเราอยากจะถอนเงินเนี่ยเราก็เลือกได้เลยว่าเราจะถอนเท่าไหร่มากกว่า 0.1 ก็ได้นะครับผมกดให้ดูอยู่ที่ทั้งหมดเลย กดเลือกวิธีการชำระเงินด้านล่างนะครับพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับผมตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของวิธีการชำระเงินของเราเนาะในการเลือกช่องทางการรับเงิน ก็จะมีแบงค์นะครับหรือว่าธนาคารนะครับแล้วก็เป็น Truemoney Wallet นะครับ BNB Polygon Tron นะครับเป็นเหรียญคริปโตเนาะเราก็สามารถเลือกได้ rate ราคาต่อ 1 ดอลลาร์ที่เขาให้เราในการขายเหรียญนะครับก็จะอยู่ที่ 35 บาทจุด8สตางค์ต่อ 1 ดอลลาร์นั่นเองนะครับอันนี้คือ rate ราคาในการรับซื้อของตลาดคนกลางนะครับการถอนเงินก็สามารถเลือกได้เลยว่าเราจะถอนรูปแบบไหนนะวิธีการถอนเงินด้านล่างคลิปมีสอนนะครับต่อไปนะครับเรามาดูที่โค้ดอั่งเปา Truemoney Wallet นะให้เรากดมาที่เมนูหน้าแรกนะครับแล้วก็กดไปที่ 3 ขีดด้านบนซ้ายมือนะครับแล้วก็กดไปที่โค้ดอั่งเปานะโค้ดอั่งเปานะครับเดี๋ยวผมจะพิมพ์ให้ในช่องนี้นะครับแล้วก็ให้เราเนี่ยกดหยุดคลิปแล้วก็นำไปพิมพ์ตามในคลิปได้เลยนะครับโอเคนะครับผมสำหรับโค้ดอั่งเปา Truemoney Wallet นะครับผมก็ให้เราพิมพ์ตามนี้ได้เลยนะครับถ้าใครดูไม่ทันก็กดหยุดคลิปไว้ก่อนเนาะแล้วก็ค่อยเข้าไปพิมพ์ในแอปได้เลยนะครับเป็น CD86VR นะครับเป็นภาษาอังกฤษพิมพ์เล็กแล้วก็ตัวเลขกดแลกโค้ดได้เลย ตรงนี้เนี่ยผมได้รับมาอยู่ที่ 62.15 นะครับก็กดกลับไปเช็คดูในบัญชีได้เลยนะครับว่ายอดที่เราเติมไปเนี่ยมันเข้าแล้วหรือเปล่านะครับถ้าเรากรอกแล้วเนี่ยเราได้รับเท่าไหร่เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์รีวิวด้านล่างคลิปนี้ได้นะครับสำหรับใครที่อยากให้ผมนำโค้ดมาแจกอีกเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ออกไปเนาะถ้ามีแอดมินเจ้าของแอปเนี่ยเข้ามาดูเนี่ยเขาก็จะได้รู้ว่ามีคนเนี่ยสนใจค่อนข้างเยอะนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ